ออกัสมาอีกแล้ว รอบนี้มากับเพลงนี้ เอ๊ะ ยังไงคะ คุณมานะคิดถึงสายสมรหรือน้ำฟ้าคะคุณพี่ และเช่นเคยค่ะ ถ้าพี่ออกัสมาแบบนี้ก็ ship สิคะรออะไร เสิร์ฟฝากชาว ship ซะขนาดนี้ และแน่นอนโมเมนต์ละครก็จบไปแล้ว ที่เหลือก็โมเมนต์จาก IG Story ของหนุ่มหล่อออกัสวชิรวิชญ์กันนั่นแหละค่ะ และวันนี้ 8 มีนาคม 2567 มาอีกแล้วกับการรีสตอรี่รอบนี้มีส่งความรักให้มะยมซะด้วยจากพี่มานะ แต่คุณเขามาพร้อมกับเพลง จุ๊บป้าจุ๊บ Kiss Me แถมภาพที่สื่อก็น่ารักสุดๆบอก I love you ship ได้ก็ ship ค่ะ เรียกว่าเขาน่ารักกันจริงๆ คู่นี้ออกัสน้ำฟ้า ส่งต่อข่าวอัปเดตความน่ารักจากหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์มาฝากแฟนๆ ชาวด้อมออกัสน้ำฟ้า กับการรีสตอรี่ที่มีแต่น้ำฟ้าอยู่ด้วยเสมอๆ เรียกว่ามายาวนานแล้ว ส่งมาฝากแฟนๆ กันค่ะ